ได้อยู่
Held me down, but I broke free.
ฆ่ามันนี่หมู
I found the love inside of me. Now I don't need a hero to survive.
ต้องฆ่ามัน
'Cause I already saved my life.
โอ้ มาดิ มาดิ มาดิโป้มาดิเฮ้ย ทรงมันสวยทรงมันสวยจังวะทรงมันสวย ยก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 รวบสอง ปัน ปัน
ลายครับ
ชมพู คือเมื่อกี้ปะวะ คุ้นจังวะ
มันอยู่ทีมเราไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอันนั้นอเมลี่
เอลี่ปะ
เฮ้ยแม่งเล่นอยู่ทีมนู้นแล้วแม่งเล่นเก่งนะไอ้สัตว์
มันมาเล่นตัวอะไร
ไอ้แล้วมันเล่นเอมิลี่ไว้พี่
ตอนนี้เล่นอะไร
เล่นแก่แก่
อ๋อไอหมีชมพูนี่หว่า
เฮ้ยมันมา
ไอเบียร์ไม่
อ๋อ
ดึงแล้วเบียร์
ต้องช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็ได้นะกันไว้เออ เฮียแม่งมาดึงจริงด้วย
พอฟาร์มช้าแล้วแม่งเล่นยากเว้ยพี่
ไม่ออกของผิดชิบหายแล้ว
แต่ไม่เสียหายเท่าไหร่หรอกตอนที่โดนต้นเกมอะเสียหายตอนทีมเราโดนมากกว่า
ใช่ใช่
แล้วทำไมมันไม่เอามังกร
อุ้ยขอโทษ
งงไงมันงง พี่
เกือบหมดหลอดไปดิเกือบหมดหลอดไปดิ
ผมกันให้เพื่อนก่อน
หมู5กองก็ได้นะ
จัดไป
เออกลับมาพันตัวเล็กก่อนไอเบียร์มาโซนก่อนเลย แจมเลยแจมเลยพี่กำลังมาน้อง
ครับ
<laughs> เฮ้ยบนเข้าแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เมาแล้วเนี่ยพี่พูดมากอ่ะ เออไม่แตกหรอก มา เฮีย บนระวังโดนเล่น หมู
ลึ่งไอ้สัส ลึ่งอ่ะลึ่งอ่ะเหี้ย
ฟาร์มก่อนก็ได้หมู
อืม
ปล่อยไปเฮียเล่นได้ก็เล่นฟาร์มได้ก็ฟาร์ม
เฮ้ยเบียร์ถอยเพื่อน
เฮีย ไล่เหรอวะไล่เหรอวะเฮ้ยมันไล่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  เฮียแล้ว หมูต้องปล่อยแล้วหมู ต้องปล่อยเฮียอะไรเอาดิเอาดิไอสัตว์เอาดิเย็ดแม่ มา
เหี้ยแมสไปถ่ายกูมาไกลเกิน
มึงมามึงมามึงมา
กูหมดใจในการไปหาเพื่อนๆเลย
ไป
มึงมา มึงมามึงมามึงมาไอ้ทอสมึงมา
เฮ้ย จัดเลยอ่ะ
หมูมันหมูนี่หน่อยหมูไม่ทันละไม่ทันละมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาพอละไม่เอาละไม่เอาละ
แป๊บนึง บัว
ข้างบนเป็นไงวะ
พี่หนุ่ยเชื่อป่ะต้มให้เด็ก
เรียบร้อย
กินเบตาเลียวไม่ได้เว้ยพี่
อุ้ยอุ้ย ไม่เอาไม่เอาหมูไม่เอาไม่เอาหมูไปเล่นได้อยู่
อุ้ยอุ้ย
มีโป้เอ้ยเล่นเลยเล่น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  เข้าได้ปะโอ้ไม่ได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 ้หมู
คิวหมด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำไอ้นี่มาบอทอสด้วย
เมาน้ำ
คนอื่นไปหน่อยไม่ดู
ใครไก่ขันเราวะพี่
โหกูกดมอทอสอยู่อ่ะ หมูมาเล่นล่างมามาเล่นล่างมาถ้าทางบนแตกว่ะ มาเล่นล่างมา5 ทีแล้ว
ถ้าไม่โดนดึงแต่ ถ้าไม่โดนดึงนะแต่มันโอ้โหมันไม่กล้าว่ะ
มันไม่เห่าอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยปุยโป้มาไม่ได้อะต้องไปบนละ เพื่อนอยู่เยอะไง น่าจะเอาดาร์กได้ ไปเข้าป้อมได้อยู่โอ้ไม่ได้ละ ช่วยทีหนึ่งโอ้มันแข็งวะ ฝันดีซาต้าหมูต้องดาร์กหมู ดาร์กก่อน
มาเลยมา
เห็นอยู่แล้วเชียว
แรดอยู่อ่ะมอทอสด้วย มีพาณิชย์ปะ
อุ้ย มีพี่
แจ๋ว ซาต้าเราเล่นดีอยู่นะ อุ้ยเฮียดีตันได้
โอ้
ต้องให้ซาต้าข้าวพี่ข้าว
ไหวไหวไหวต้า หมูมาหน่อยหมู
มาพี่เมกเข้าขวา
เข้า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 
โอ้โหสัตว์แม่ง
ไม่ได้ปะ
ฟ้า
โอ้ ปิงว่ะ
พี่หนุ่ยระวังขึ้นไปแล้ว
ทำไมซาต้าถึงไม่เล่นกับโจ๊กเลยวะ ก็น่าเล่นกับโจ๊กนะ
เฮ้ยพี่มากลางพี่มาอยู่พี่มาอยู่
สวยซาต้าอย่างเงี้ยนะเพื่อนต้องการ
โอ้ยแลดทีเดียว โอ้ยเฮ้ยริโป้ริโป้จะตายริโป้จะตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่กันบนหมูเอาขวาได้ป่ะหมู
ไม่ทัน ได้
เอาขวาไปเผื่อกลางมันมากัน
I often have scarlet dreams
เอาป้อมไม่ได้เหรอ
full of blood.
ป้อมขวา
โอ้มา
พี่กำลังมากลาง
แล้วพี่ต้องมาหน่อยวะคีบมา
พี่มาอยู่พี่มาอยู่โหไม่ได้วะ
แต่งั้น
โว้ยเอ้ย อุ้ยเฮียกักดึงโอ้โหโดนดูด เฮียโดดได้ไงวะ เฮียแม่งโป สัตว์แม่งโกงไอ้เฮีย อืม อืม พี่ว่าฆ่าได้พี่ว่าฆ่าได้ทีเดียวน้องโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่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  พี่เปิดรอเดี๋ยวพี่เปิดรอเดี๋ยวพี่เปิดรอ
จะลาก็ลา มาแล้วจ้า
เฮียคลิปมอทอสคลิปบน ได้อยู่ ฆ่ามันดิหมู
พี่ต้องเลือกสักอย่างนะต้องเลือกสักอย่างนะ
คุยอะไรมา
ต้องฆ่ามัน
เหี้ย เหี้ยอ่อน
เนี่ยเตาะแม่งเตาะแม่ง ไปหมูระวังหมู ระวังระวัง
มิดเลน กูเสียบหมูโดนมิดเลนมากเลยตาย
อุ้ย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 ก้าวร้าวก้าวร้าวไอเด็กก้าวร้าว
มาอยู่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  รอป่ะรอป่ะรอป่ะ โอ้ มาดิ มาดิ มาดิโป้มาดิ เล่นเก่งเนี่ยมึงอ่ะ สวยเบียร์
<laughs>
อย่ายุ่งกับน้องกูอย่ายุ่งกับน้องกู อย่ายุ่งกับน้องกู
เอาวะเว
อย่ายุ่งกับน้องกูโอ้
เลเริ่มเฉิดฉาย
สวยดันมาแจ่มแมว มันดึงดีเนาะไอเนี้ย
อืม
และเกี่ยวและกูเกี่ยวและกูเกี่ยวเกือบตาย คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลาง ชนหน่อยชนหน่อยโอ้ยเฮียโป้มาวะ เฮ้ยโป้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 โอ้ไม่กันว่ะถ้ามึงกันนะมึงโดน เฮ้ย
โดน
ทรงมันสวยทรงมันสวยจังวะทรงมันสวยจังวะ ต้องเล่นอย่างนี้มันต้องเล่น
ไม่ต้องรีบเล่น ล่างเข้านะพี่
เดี๋ยวพี่ต้องยืนกับเพื่อนก่อนพี่กลัวหายาตายเฮ้ย
ไม่สวยละนี่ตรงไม่สวยละ โอ้ตับ เนี้ยโป้ไหม
กักไว้กักไว้เอ้ยหมูป้อมขวา
โป้
เอาคนก่อนเล่นคนก่อนเล่นคนก่อน อุ้ยพี่โดนดึงโอ้มันดูดพี่เฮีย
โอ้โดนดูดด้วย
โอ้โห ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วนี่
อุ้ย โอ้ยปิดได้ปิดได้พี่มาอยู่พี่มาอยู่เอาดิเอาดิเอาดิโจ๊ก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 รวบสอง
โอ้
ปัน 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 ปันเอาเดี๋ยวพี่เอาคลิปไป
โอ้ยฮายาลัมไม่ตาย
เฮ้ยหมูตายอู้จบเลยจบชัยเลย
จกใจ
จบชัยเลยโอ้โหน้องกูตาย อุ้ยมึงเสียนยังวะ
เออมันเปลี่ยนมาก
นี่ไง ซาต้า โหดนะตัวซาต้าตัวเนี้ย
โคตรติดเลย
เฮ้ยแล้วมึงมาทำไมหายาอู้ขวาคีบเข้าก็ไม่ตี
I often have scarlet dreams that are
เนี่ย
ติดแล้วไอ้เหี้ย
เตาะเข้าหน้าไปดิเตาะหน้าเฮ้ย ปิดหลังเหรอปิดหลังเหรอ ปิดหลังเหรอ เล่นเก่งสิเล่นเก่งดิพวกมึงอ่ะ เล่นเก่งกันไม่ใช่เหรอ ป้อมดิ
เฮ้ย อย่าเกลียด
เล่นเก่งเหรอเล่นเก่งเหรอไอ้อ้วน
ดึงแม่น จบแล้ว
ฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน มีป้อมยิง เอาว่าเอาว่า ตัวรองจะ50 ดาวแล้วว่ะ เย้47แล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้ฆ่าเลยตอน เนี้ย
I will stop at nothing.
<laughs> โย